สวัสดีครับ นี้มีของกองหนึ่งมาให้ดูนะ ก็ อันนี้นอกเรื่องกันนิดนึงนะครับ ไม่เกี่ยวกับนิสสันนะ เป็น ชุดอุปกรณ์สำหรับมาอัปเกรด Toyota Revo นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นวิทยุ Android นะครับ จอ Android MMAX 10 นิ้วนะครับ สำหรับ เอามาใส่แทนของเดิมเนาะ แล้วก็ มีกรอบหน้ากาก ตรงรุ่น พร้อมสายตรงรุ่นนะครับสำหรับใส่ Toyota Revo เรามาดูกัน ก็ จะเป็นชิ้นพลาสติกนะครับ ใส่แทนของเดิมที่ตัวรถ Revo เนาะ ประมาณนี้ นะครับเพื่อจะมาใส่ที่คอนโซลเดิม เดี๋ยวจะมีคลิปติดตั้งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าติดออกมาแล้วเป็นยังไงเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น กรอบครอบที่มันพอดีกับจอ Android 10 นิ้วเลยนะครับ โอเค ซึ่งในชุดกรอบตัวนี้กับวิทยุ Android ก็จะมี สายตรงรุ่น สำหรับ Toyota มาครบชุดเลยนะครับ ใส่ Revo อันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวจอประกอบเข้าไป เดี๋ยวมาดูนะครับ ทีนี้ออปชันเสริมสำหรับ Android ตัวนี้นะครับ ก็คือชุดกล้อง บันทึกนะครับ หน้าหลัง นะ ซึ่งจะเป็น stealth เป็นกล้องประเภทที่ไม่มีจอแยกนะครับ ไม่มีแสงสว่างรบกวนสายตาเราเนาะ อันนี้ก็ จะเป็นตัวกล้องลักษณะแบบนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ละ ก็จะยึดติดอยู่กับตัวกระจกบานหน้านะ ซ่อนนะครับ แล้วก็ก้มเงยได้ ทีนี้ชุดนี้จะเป็นบันทึกหน้าหลังซึ่งรองรับ เวลาจะถอยจอดก็จะเข้าเกียร์ถอยแล้วจะขึ้นเป็นจอหลังมีเส้นไกด์ให้นะ แต่ที่พิเศษก็คือตัวนี้ต้องสั่งพิเศษนะครับ ก็คือ เอาชุด ตัว มือเปิดด้านหลังโครเมียมของ Revo นะครับ แบบที่ มีช่อง built-in กล้องนะครับ เพียงแต่ว่าที่พิเศษก็คือปกติจะเป็นกล้องถอยหลังเปล่าๆเนาะเป็นกล้อง AV ไม่บันทึก ตัวนี้จะมาเข้าชุดกันครับ ก็คือกล้องในเซตนี้ นะครับ กล้องหลังของตัวนี้ ก็จะเป็นกล้อง บันทึกในตัว แล้วก็พร้อมถอยจอดด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกัน กับที่อยู่ในชุดของกล้องหน้าหลังนั้นเลย อันนี้มาคู่กันเลยนะครับ ก็คือสั่งพิเศษได้นะ ประมาณนี้ครับ อันนี้ต้องสั่งพิเศษมานะ ไม่งั้นปกติ มือจับของ Revo พร้อมกล้องในตัวเนี่ย จะเป็นแค่กล้องกะระยะถอยอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเป็นกล้องบันทึกในตัว หางเขาก็จะไม่เหมือนกันนะทำมาสำหรับใส่กล้องตัวนี้ ใช้ได้เฉพาะกับวิทยุ Android นะครับ เพราะว่า เขาจะมาเป็นพอร์ต USB นะ ใส่วิทยุตัวเครื่องเสียงทั่วไปที่ไม่รองรับ ไม่ได้นะครับ ต้องใช้แอป ในการดูไฟล์ที่บันทึกไว้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ว่าประกอบเข้าไปในหน้ากากแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็ ประกอบตัวเครื่องนะครับ เอาตัวหน้าจอ Android ใส่เข้าไป ในตัวชุด กรอบตรงรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เนาะ ด้านหลังก็ ลักษณะแบบนี้ครับ ตัวเครื่องเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ จอ 10 นิ้ว เหมือนกับที่ใส่ใน Nissan Note นะครับ แต่ว่า ต่างกันที่ตัวกรอบ แล้วก็ชุดสายตรงรุ่นที่ให้มาเนาะ ประมาณนี้ครับ